โครงสร้างอะตอมนะคะ สสารประกอบด้วยโมเลกุลแต่ละโมเลกุลมีอะตอมอยู่ภายใน สารที่ประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียวกัน เรียกธาตุอะตอมหรือธาตุที่นักวิทยาศาสตร์รู้จักแล้วถึงปัจจุบันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ชนิดนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้นำธาตุทั้งหมดมาเขียนเป็นชื่อย่อ แล้วเขียนเป็น ตตารางธาตุค่ะ
ทฤษฎีของอะตอมของดอลตันนะคะ ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีการค้นพบกฎสัดส่วนคงที่ ซึ่งกล่าวว่าสารเกิดจากการรวมตัวของธาตุด้วยสัดส่วนของมวลที่คงที่จากกฎทรงมวลสาร และกฎสัดส่วนที่คงที่ เป็นพื้นฐานให้ดอลตัน นักฟิสิกส์และนักเคมีชาวอังกฤษ ตั้งทฤษฎีอะตอมขึ้นในปี พศ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ความว่า หนึ่ง สสารทั้งหลายประกอบด้วยอะตอม ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดไม่สามารถแบ่งแยกต่อไปได้ สอง ธาตุแต่ละชนิดประกอบด้วยอะตอม โดยธาตุชนิดเดียวกันจะมีอะตอมเหมือนกัน ส่วนธาตุต่างชนิดกันอะตอมจะแตกต่างกัน สาม อะตอมชนิดหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะตอมชนิดอื่นไม่ได้ สี่ หน่วยย่อยของสสาร ประกอบคือโมเลกุล ซึ่งประกอบด้วยอะตอมของธาตุองค์ประกอบในสัดส่วนที่แน่นอน ห้า ในปฏิกิริยาเคมีใดๆ อะตอมไม่มีการสูญหายหรือทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้ แต่อะตอมจะเกิดการจัดเรียงตัวกันเป็นโมเลกุลใหม่เกิดขึ้นเป็นสารประกอบ
แบบจำลองอะตอมของทอมสัน จากการทดลองของทอมสัน ทำให้เชื่อว่าอะตอมใดๆจะต้องประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุบวก โปรตอน และอนุภาคที่มีประจุลบ อิเล็กตรอน ทอมสันจึงเสนอแบบจำลองของอะตอมเอาไว้ว่า อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลม ประกอบด้วยโปรตอนซึ่งมีประจุเป็นบวก และอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุเป็นลบ กระจายอยู่ทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ และในอะตอมที่เป็นศูนย์กลางทางไฟฟ้าจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอน
แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด หากเป็นไปตามแบบจำลองอะตอมของทอมสัน รังสีเกือบทั้งหมดต้องเบี่ยงเบนการเคลื่อนที่ เพราะเกิดแรงผลักระหว่างประจุบวกของรังสีแอลฟากับโปรตอน และหากรังสีแอลฟาพุ่งชนโปรตอนจะทำให้โปรตอนกระเด็นไป เพราะรังสีแอลฟามีมวลมากกว่า รังสีแอลฟาจะไม่สะท้อนถอยกลับออกมาเลย
รัทเทอร์ฟอร์ดอธิบายว่า หนึ่ง จริงๆ แล้วอะตอมจะมีโปรตอนทั้งหมด จะรวมตัวกันอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ตรงกลางอะตอมเรียกว่านิวเคลียส ส่วนอิเล็กตรอนจะอยู่รอบนิวเคลียส ระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนจะเป็นที่ว่าง ซึ่งจะกว้างมากเมื่อเทียบกับนิวเคลียส รังสีแอลฟาส่วนมากจะผ่านช่องว่างนี้ ไป จึงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง สอง รังสีแอลฟาส่วนน้อยจะวิ่งเฉี่ยวนิวเคลียสทำให้เกิดแรงผลักแล้วเบี่ยงเบนการเคลื่อนที่ สอง รังสีแอลฟาส่วนน้อยจะวิ่งเฉี่ยวนิวเคลียสทำให้เกิดแรงผลักแล้วเบี่ยงเบนการเคลื่อนที่ สาม รังสีแอลฟาส่วนน้อยที่สุดจะชนนิวเคลียสตรงๆ แล้วรังสีแอลฟาจะสะท้อนกลับเพราะมีมวลน้อยกว่านิวเคลียสซึ่งมีโปรตอนรวมอยู่ภายในอย่างมากมาย แบบจำลองอะตอมนี้เรียกแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด
แบบจำลองอะตอมของโบร์ โบร์ได้เสนอแบบจำลองอะตอมของไฮโดรเจนขึ้นมาโดยนำแนวคิดเรื่องควอนตัมของพลังงานของผลักมาใช้กับแบบจำลองของอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด พร้อมทั้งเสนอสมมติฐานขึ้นมาใหม่สองข้อคือ ตอนที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียสจะมีวงโคจรที่อิเล็กตรอนไม่แผ่รังสี คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา สอง อิเล็กตรอนจะรับหรือปล่อยพลังงานออกมาเมื่อมีการเปลี่ยนวงจร ตามข้อหนึ่งพลังงานที่อิเล็กตรอนรับหรือปล่อยออกมาจะอยู่ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า